M U T ยี่สิบเจ็ด ครับ คุณเหลือคำถาม สี่ และ ห้า
สี่ค่ะ
ข้อที่ สี่ นะครับ ตั้งใจฟังครับ โซเชียลมีเดียสามารถทำให้เกิดผลบวกและผลลบได้พร้อมกัน คุณคิดว่าปัญหาหลักหรือข้อเสียที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียในสังคมปัจจุบันคืออะไร และคุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้อย่างไร Social media can bring both positive and negative issues. What do you think are the main issues or problems related to social media in today's society? And how do you think these challenges can be addressed? Good luck.
สื่อโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ที่แสดงความคิดเห็นก็จริง แต่มันสร้างผลเสียมากมาย เพราะคำว่าเราไม่รู้หรือรู้ไม่เท่าทัน สิ่งที่ลินอยากจะทำคือสร้างความตระหนักรู้ว่าสื่อโซเชียลมีเดียอีกมิติหนึ่งที่มันสร้างผลเสียมันสร้างผลดีและสื่อการเรียนรู้ให้กับพวกเราได้ เราต้องมองภายใน เราต้องมองในหลายมิติค่ะ ขอบคุณค่ะ
M U T two.